สวัสดีชาวไบโอแก๊งนะคะ วันนี้นะคะเราพบกับพวกเราเช่นเคย แก๊งภูฝอยลม diversity นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์รวมพันไม้ป่า หกสิบ พรรษามหาราชินีนะคะ เป็นศูนย์รวมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีที่นี่ที่เดียวเลยของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือภูฝอยลมของเรานะคะ ภูฝอยลมของเราวันนี้นะคะ เราจะขอนำเสนออีกทิวทัศน์หนึ่งของภูฝอยลมที่เป็นศูนย์รวมพันไม้ป่านะคะ หกสิบ พรรษาพระราชินีนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะพาทุกคนเดินไปดูตรงมุมตรงนู้นนะคะ จะมีไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรืออะไรเขาจัดได้ลงตัวเป๊ะมากเลยนะคะ ศูนย์รวมพันไม้ป่านี้จะมีศูนย์รวมที่ถือได้ว่าเยอะแยะแล้วก็หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ที่เขานำมาจัดให้เราดูนะคะ ค่ะ และที่เห็นอยู่ด้านหลังของเรานี้นะคะ ก็คือ สวนรวมพันไม้ป่า หกสิบ พรรษามหาราชินีนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ หลายร้อยไร่มากเลยนะคะ แล้วก็ดูสวยงาม ถ้าเรามายืนในจุดจุดนี้นะคะ เราจะมองเห็นอำเภอกุมภวาปีที่อยู่ด้านล่างนะคะ เออแล้วก็อำเภอหนองแสงนะคะ จะเป็นพื้นที่ที่ถือได้ว่าใหญ่จริงๆนะคะ แล้วก็ เราจะสามารถมองเห็นอำเภอหนองแสง แล้วก็อำเภอกุมภวาปีได้จากจุดนี้นะคะ จะเป็นวิวทัศน์วิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะคะอยากให้ทุกคนได้ลองเดินลงไปชมค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่วนมากนักท่องเที่ยวนะคะ จะขึ้นมาท่องเที่ยว ส่วนใหญ่เลยแล้วกันนะคะ จะเป็นช่วงเดือนธันวาหรือจะเป็นช่วงที่เขาจัดกิจกรรมเขาดาวขึ้นปีใหม่นะคะ ประชาชนที่เข้ามาเที่ยวในตรงนี้นะคะ จะพักอยู่ด้านนู้นนะคะ จะมีศูนย์ให้พักอีกทางนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่รวม ของพันไม้นะคะ แล้วก็ ในช่วงนั้นถ้าเป็นฤดูที่หนาวมากๆนะคะ ทางการของภูฝอยลมนี้นะคะ จะนำทิวลิปนะคะ ลงมาให้ทุกคนได้ดูกัน ทิวลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนของทิวลิปเลยนะคะ จะทำให้เหมือนแบบ เอ่อ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่ทิวลิป กำเนิดถึงกำเนิดของทิวลิปนะคะ ทางฝั่งนู้นนะคะ จะมีนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ ศูนย์รวมพันไม้ป่าของเราตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่หนึ่งเลยที่มีแค่จังหวัดอุดรธานีเท่านั้น เพราะว่า ศูนย์รวมพันไม้ป่ามันจะแบ่งออกเป็นของแต่ละภาคนะคะ ซึ่งภาคของเราก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้นะคะ จะอยู่ที่จังหวัดอุดรแค่แห่งเดียวเท่านั้นนะคะ เราจะพาทุกคนเดินไปชมข้างล่างนะคะ ยังไงนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศกลิ่นอายของภูฝอยลมณตรงนี้นะคะ ว่ามันมหัศจรรย์จริงๆนะคะ เป็นธรรมชาติที่เหนือความคาดหมายนะคะ ว่าถือได้ว่าเป็น เอ่อยังไงล่ะ เราจะรู้สึกเลยว่าธรรมชาติมีค่านะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ ไม่ใช่ว่าแค่เราจะปลูกปลูกเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ว่าธรรมชาตินี่เหนือคำบรรยายจริงๆนะคะ สวยงามสามารถให้ชีวิตกับเราได้เหมือนกันนะคะ การศึกษาพันไม้ป่าของเราครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ครั้งสำคัญของ พวกเราได้เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่า ชีวิตเราไม่ใช่ว่าแค่จะมาไม่ได้รู้จักพันไม้ป่าอะไรเกือบทุกชนิดนะคะ ก็ถ้าเราได้ศึกษาได้ลองเข้าเจาะเจาะลึกใน พันไม้หรือต้นไม้ของต้นนั้นๆ เราจะรู้ว่าเขามีความรู้สึกนะคะ แล้วก็มีจิตใจเหมือนเรานะคะ เราจะได้รู้ว่า ต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้องทรมานหรือว่าต้องอยู่กับเราอย่างมีความสุขได้อะไรยังไงนะคะ ว่าต้นไม้ต้นหนึ่งเนี้ยก็ สำคัญกว่าเขาจะขึ้นมาเป็นต้นต้นต้นแล้วก็สูงไปยอดแค่วินาทีเดียวหรือสามนาทีแล้วก็สามารถทำลายมันได้แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยกัน รักษาพื้นป่าของเรานะคะ ให้อยู่คู่ประเทศไทย แล้วก็อยู่คู่คนไทยของเราไปนานๆนะคะ นี่เลยด้านล่างนะคะ สวยงามมากนะคะ ป่าไม้พันไม้ของเมืองไทยเรานะคะ อ่าที่เรามองอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ด้านล่างนะคะ ที่ลาดต่ำลงมานะคะ จะมองขึ้นไปด้านบนนะคะ ด้านบนนี้มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาตอนเย็นๆนะคะ อากาศกำลังเย็นสบายเลยทีเดียว มองไปรอบๆนะคะ ต้นไม้ที่อยู่รอบๆนี้ ล้วนมีแต่ความสวยงาม มีทั้งต้นไม้ที่เป็นดอกหอม หรือต้นไม้ที่เป็นดอกสีสวยนะคะ